และนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน ขอบคุณค่ะ
ครับขันตินะครับก็คลิปเนี้ยทำเพราะว่าอยู่บ้านว่างแหละแล้วแบบเพลงเนี้ยมันแบบมันวนไปที่หัวมากเลยอะจิ๊กก็เลยแบบเอออาจัดสักหน่อยแบบเป็นคลิปสั้นๆนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเจนครับหลอนมากจริงๆทุกคน
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มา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 ออกมาเต้น